รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตไนน์จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
ครอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณท่านรับชมพร้อมๆกับเพื่อนทั่วโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศวันนี้รายการ K-Farm ขอพาท่านผู้ชมล่องใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีไปที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีวิทยาลัยแห่งนี้จัดวางภูมิทัศน์อย่างสวยงามงดงามเป็นอย่างยิ่งเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนรีสอร์ทขนาดใหญ่แต่จัดการศึกษาด้านการเกษตรเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมห้ามพลาดและที่สำคัญสถานที่แห่งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการประชุมทางวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติพระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องราวของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
ผมนายณรงค์ชัยเจริญยุติทรัพย์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีครับจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีนี้มาจากนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในการพัฒนาการเกษตรของประเทศไทยโดยวิทยาลัยแห่งนี้ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ห้าสิบ ปีมาแล้วซึ่งมีภารกิจในการผลิตและพัฒนากำลังคนด้านการเกษตรนะครับให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนานนะครับเราได้ผลิตเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับแล้วก็การพัฒนาเกษตรกรหรือประชาชนที่มีความสนใจทางด้านการเกษตรนะครับให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนานนะครับโดยวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีภารกิจในการจัดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส รวมทั้งการฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไปในหลักสูตรระยะสั้นด้วยครับจุดเด่นของเราก็คือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างสมรรถนะอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาอาชีวะเกษตรเนี่ยที่เรียนในวิทยาลัยแห่งนี้จะต้องลงการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงดังนั้นเนี่ยวิทยาลัยจึงได้ดำเนินการพัฒนาวิทยาลัยนะครับโดยเฉพาะงานฟาร์มซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกปฏิบัติอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับให้มีสมรรถนะแล้วก็คุณภาพที่สามารถจะผลิตให้เด็กเนี่ยมีสมรรถนะอาชีพทางด้านเกษตรนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เนี่ย มีการพัฒนาการเกษตรโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับวิทยาลัยก็มีการปรับเปลี่ยนให้ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่นะครับตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับตอนนี้เรามีทั้งรูปแบบของการฝึกอบรมระยะสั้นนะครับในหลักสูตรเกษตรสมัยใหม่หรือเกษตรอัจฉริยะโดยไปให้ความรู้กับกลุ่มของเกษตรกรนะครับที่เขารวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็นำเอาความรู้ไปถ่ายทอดแล้วก็ไปสอนเขาเพื่อให้เขา ได้ทำการเกษตรในพัฒนาการเกษตรของของเขาที่มีอยู่ให้มีการเพิ่มรายได้เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับโดยที่วิทยาลัยเนี่ยได้พัฒนางานฟาร์มของเราให้เป็นตัวอย่างเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับซึ่งเรามีทั้งงานฟาร์มทางด้านพืชศาสตร์สัตวศาสตร์แล้วก็ประมงนะครับรวมทั้งห้องปฏิบัติการนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์เกษตรนะครับที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับห้องปฏิบัติการสรีระและกายภาพของสัตว์นะครับรวมทั้งการวิเคราะห์คุณภาพน้ำเพื่อไปเสริมศักยภาพของเกษตรกรแล้วก็ประชาชนที่สนใจในการประกอบอาชีพให้เขามีความเข้มแข็งนะครับมีความสามารถในการแข่งขันแข่งขันเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ความภาคภูมิใจนะครับที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับเมื่อครั้งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านได้ทรงเสด็จพระดำเนินทรงเปิดงานการประชุมวิชาการระดับชาติองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งวิทยาลัยแห่งนี้ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับซึ่งเป็นรวมวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศเนี่ยมาอยู่ที่นี่พระองค์ท่านก็ได้เสด็จพระดำเนินทอดพระเนตรผลงานของนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาเกษตรซึ่งเป็นสมาชิกขององค์การรวมทั้งผลงานของ วิทยาลัยด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ยังความปลาบปลื้มให้แก่ข้าราชการนะครับบุคลากรและก็นักเรียนศึกษาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเป็นอย่างมากนะครับเราทุกคนต่างก็มีความซาบซึ้งและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ท่านให้ความสำคัญต่อการพัฒนาการเกษตรและก็เยาวชนที่จะเป็นเกษตรกรในอนาคตของเราด้วยนะครับ
นั่นคือเรื่องราวดีๆในช่วงสืบสานเกษตรกษัตริย์ไทยพักโฆษณาสักครู่ครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอ สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงทั้ง สี่สิบเจ็ด แห่งในยุค New Normal โควิด สิบเก้า วันนี้เราใช้เทคโนโลยีในการดูแลนักเรียนนักศึกษา เทคโนโลยีเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของวิทยาลัย เพราะที่นี่ต้องเป็น Safety College ดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้แนวทางในการจัดการศึกษาสำหรับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงให้ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ Science Technology and Innovation การใช้สามอย่างในการจัดการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างให้วิทยาลัยแต่ละที่แต่ละแห่งมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญการนั่นเท่ากับวิทยาลัยต้องทันสมัย Modern College ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีนำนโยบายนั้นมาปฏิบัติจะปฏิบัติอย่างไรน่าสนใจมากเชิญรับชมครับ
จุดเริ่มต้นของเราที่เราได้มาทำเรื่องของผักโต๊ะเนี่ยจุดเริ่มต้นของเราก็คือบริเวณพื้นที่ของเราตรงนี้ค่ะที่เราเห็นเนี่ยเมื่อก่อนนะคะมันจะเป็นดินเป็นพื้นที่ดินแล้วครั้งนี้เสร็จปั๊บหญ้าคาที่นี่หญ้าคานี่มาอันดับหนึ่งวันป้องกันกำจัดวัชพืชนี่ทำได้ยากศัตรูพืชก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำการว่าเอ๊ะเรามีโต๊ะโต๊ะผักเรายังมีอยู่เราก็เลยต้องการปลูกผักยกพื้นแล้วก็สะดวกสะดวกในการดูแลก่อนที่เราจะทำผักยกพื้นได้เราก็ต้องทำการทดลองทดลองเล็กๆก่อนว่าดินสูตรไหนที่มันจะมาทำการเหมาะกับการปลูกพืชของเราเราก็สามารถที่จะให้ระบบน้ำได้หลายๆอย่างนี่คือจุดเริ่มต้นของเราว่าดินของเราเนี่ยมันต้องแตกต่างจากที่อื่นแต่ถ้าเป็นดินโดยทั่วไปที่อื่นที่เขาใช้เหมือนเราไปเอาดินผสมของที่อื่นมาปลูกเราจะปลูกได้แค่ขอบเดียวปั๊บไม่ได้แล้วแต่ดินของเราเนี่ยค่ะเราจะมีอัตราส่วนที่เราใช้เราก็คือจะต้องมีดินดินของเราที่เอามานะคะถ้าถ้าไปทางจุดตรงโน้นของเราจะมีถ้ำเสือหน้าถ้ำหน้าถ้ำของเราจะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เราจะไปเอาดินจากตรงส่วนนั้นมาเป็นส่วนผสมเราก็ใช้มูลไก่เพราะฉะนั้นเราก็คือเอามูลไก่ตรงนั้นก็ถือว่ามันเป็นอินทรีย์ค่อนข้างที่มันจะเป็นอินทรีย์ได้ปลอดภัยเราก็ใช้ขุยมะพร้าวแล้วก็แกบ เผาอะค่ะเราก็ทำการหมักดินอัตราที่เราจะใช้ก็คือดินสามอัตราส่วนอื่นๆก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งแต่เทคนิคของเราอย่างหนึ่งก็คือ เราร่วมกับชีววิถีชีววิถีของเราอะค่ะก็คือผลิตน้ำน้ำหมักเรามีจุลินทรีย์มีกากน้ำตาลมาให้เราก็ทำการหมักหมักทิ้งไว้สองอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาสู่บนแปลงซึ่งเราแตกต่างเขาก็คือเราสามารถปลูกในที่เห็นผักเนี่ยค่ะผักทุกโต๊ะเลยนี่ก็คือรอบที่สามรอบที่สามแล้วเราก็คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนี่ก็คือเราไม่ได้เติมขี้ไก่ให้ไม่ได้เติมอะไรให้เลยตอนนี้เราให้แค่น้ำอย่างเดียวนี่เราพบว่ามันสามารถปลูกได้ถึงสามรอบนี่คือข้อข้อแตกต่างจากที่อื่นที่เราคิดว่าเราน่าจะเป็นจุดเด่นของเรานะคะในในส่วนของผักน้ำไฮโดรโปนิกของเราที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าที่นี่ของเราก็คือไม่ใช้ไฟฟ้า เราจะพบโดยทั่วๆไปว่าจะใช้ไฟฟ้า แต่ของเราก็คือไม่ใช้ไฟฟ้า คล้ายๆกับเป็นระบบน้ำนิ่ง เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วลดต้นทุนในการผลิตผลผลิตได้เท่ากันนะคะ ลดค่าใช้จ่ายได้ แต่ก่อนการเก็บเกี่ยวของเรา เพราะว่าทุกคนจะกลัวอะไรคะ ผักไฮโดรจะกลัวไนเตรตใช่ไหมคะ โอ๊ยกลัวปวดเข่าปวดข้อ แต่ของเราไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรามีเทคนิคพิเศษของเราก็คือก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งอาทิตย์เนี่ยค่ะ เราจะเดนน้ำมาน้ำปุ๋ยสารละลายธาตุอาหารพืชเนี่ยคือออกให้หมด แล้วหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะเติมน้ำเปล่าเนี่ยไปทั้งโต๊ะเลยให้ให้เต็มโต๊ะ พืชที่เขามีอาหารอยู่ที่ตัวเขาก็จะรีบใช้รีบใช้รีบกินของเขาไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็ได้บริโภคผักที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยนี่คือลักษณะพิเศษของเราที่ไม่เหมือนของคนอื่นนั่นนะคะนี่คือความปลอดภัยและเราก็มีความมั่นใจมาก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จไปณที่แห่งใดพระองค์ท่านมักจะทรงปลูกต้นไม้ให้กับสถานที่แห่งนั้นที่นี่พระองค์ท่านทรงปลูกต้นจิกกระโดนนั่นเท่ากับกำลังบอกภารกิจหน้าที่ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงว่าการปลูกต้นไม้ก็เหมือนการสร้างบุคลากรทางการเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีมีเพชรเม็ดงามที่เป็นศิษย์เก่าที่นี่และได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นคนคนนั้นก็คือเจ้าของฟาร์มหมูสุริยาฟาร์มหมูเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้เราอยู่ที่สุริยาฟาร์ม จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่กับคุณสุริยาศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีค่ะ รุ่นที่ สิบเอ็ด คุณสุริยาเลี้ยงฟาร์มหมูจนประสบความสำเร็จ มาพูดคุยกับคุณสุริยากันค่ะทำไมพี่สุริยาถึงได้เลือกเรียนเกษตรคะ
พื้นฐานเรามาจาก
ค่ะ
การทำเกษตรตั้งแต่รุ่นพ่อคือพ่อแม่
ค่ะ
ต้องการให้ไปเรียนเกษตรจบมาได้มาทำงานแทนพ่อแม่ ที่อยู่ที่บ้านเพราะท่านก็แก่ลงทุกวันแกบอกแล้ว
ได้ทำการเกษตรเกี่ยวกับอะไรคะ
ยางพาราคุณยุคแรกๆที่อำเภอท่าชนะ
พี่สุริยาตัดสินใจเลือกเรียนสาขาอะไรที่วิทยาลัยเกษตรคะ
ตอนแรกในปวชก็เรียน ทั่วไป ทั้งพืชทั้งสัตว์เราเราได้พื้นฐานมาตรงนี้ แล้วเพิ่งมาตัดสินใจตอนปวส ว่าเราจะไปทางพืชหรือทางสัตว์เพราะตอนนั้นเขาแยกออกช่วงช่วงเรียนอยู่ปวสผมเลยตัดสินใจเพราะพ่อแม่มีพื้นฐานทำเกี่ยวกับพืชอยู่แล้ว แล้วก็ก็ก็เลยเลือกให้มาทำไม้ผุน
หลังจากที่พี่สุริยาเรียนจบมาแล้วเนี่ยได้เริ่มต้นทำฟาร์มหมูเลยหรือเปล่าคะ
ยังยังไม่ได้ทำตอนนั้นมาทำสวนปาล์ม เป็นครั้งแรก
ค่ะ
เพราะว่ามาซื้อที่ดินตรงนี้เพราะเราจบเกษตรมาเราได้วิชามาจากการเรียนเกษตรมาจากพืชปาล์มน้ำมันเรามามาศึกษาเรื่องสายพันธุ์ก่อนตอนแรกๆว่าพันธุ์อะไรที่ทนต่อความแห้งแล้งแล้วเราก็หาสายพันธุ์ตรงนั้นมาปลูกในพื้นที่ปลูกปลูกไปแล้ว
ค่ะ
ปาล์มการเจริญเติบโตไม่ดีเพราะดินมันที่นี่มันเร็วมากเพราะว่าไม่มีใครทำประสบความสำเร็จเป็นที่ว่างเปล่าชาวบ้านเลยก็ขายให้มา ในสมัยนั้นขายมาก็ราคาไม่เท่าไหร่เพราะทำอะไรไม่ได้ผมเลยเอามาปลูกปาล์มดู ปลูกปาล์มดูแล้วก็ปลูกปลูกมันก็ให้ผลผลิตไม่คุ้มครับเพราะดินไม่ดีเพราะการแก้ปัญหาของผมตอนนั้นถ้าเราใช้เคมีไปเราก็สูญเปล่าเราเลยซื้อมูลสัตว์มูลวัวมูลหมูมาใส่ดูในสวนดูแล้วก็เออแต่ว่าก็ปาล์มก็เจริญเติบโตดีขึ้น เราเลยตัดสินใจมาเลี้ยงหมูเพื่อได้มูลของหมูมามามาใส่ต้นปาล์มเราคิดแค่นั้นเองตอนแรก
นี่คือจุดเริ่มต้นในการเปิดสุริยาฟาร์มหมูเลยไหมคะ
ตอนแรกก็เลี้ยงแค่ ซื้อหมูขุนมาก่อนไม่ไม่ได้ทำสายพันธุ์ตอนนั้นซื้อหมูขุนมาสิบเอ็ดตัว มาทดลองเลี้ยงกำไร เก้าพัน บาทในยุคนั้นขายหมูได้ก็ตอนนั้นหมูราคาดีด้วยสามสิบกว่าบาทกำไรเก้าบาทเลยเลยทำให้เรามีบันดาลใจที่จะเลี้ยง หมู จุดเริ่มต้นจุดนั้นเลยครับผมพูดได้ที่ปากเลยถ้าผมไม่เรียนเกษตร ผมไม่มีวันนี้เพราะเราต้องเอาวิชาการเป็นตัวหลัก ในการทำการเกษตร ถ้าเราไม่มีวิชาการตรงนี้เราทำไม่ถูกไปไม่ถูกทางไปไปไม่ได้กล้าพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผม จำเป็นต้องใช้วิชาการตรงนี้มาพัฒนามาทำ เพื่อให้ ลดต้นทุนของผมแต่ถ้าเราฝืน ทำต่อไปต่อไปเราไม่ได้อะไรถ้าเราไม่ ไม่คิดพัฒนาเรื่องเรื่องการลดต้นทุน เช่นอาหารสัตว์ปุ๋ยอย่างนี้ครับ
จุดเด่นของสุริยาฟาร์มหมูแตกต่างจากฟาร์มอื่นๆยังไงคะ
จุดเด่นจริงๆคือเพราะที่นี่ พัฒนาสายพันธุ์เองทำอาหารเองเราทำสายพันธุ์ขึ้นมาเพื่ออาหารสูตรของเราไม่ไม่ได้เอาสูตรของที่อื่นมา เพื่อต้องการลดต้นทุนตรงนี้ถ้าเราเอาจากที่อื่นต้นทุนมันยังสูงอยู่ เราไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะปัญหาเรื่องการขาดทุน
พี่สุริยาได้นำความรู้ถ่ายทอดสู่สังคมยังไงบ้างคะ
ก็มีนักศึกษามีกลุ่มชาวบ้านบางกลุ่มเขาเข้ามาศึกษา ผมก็ก็ให้ความรู้เขาในในในจุดนี้ไป
อยากให้พี่สุริยาพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้เรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีแห่งนี้หน่อยค่ะ
ผมมีวันนี้ได้ เพราะผมจบจากวิทยาลัยเกษตรทุกทุกวันนี้ผมพร้อมมีทุกอย่างแล้ว ทั้งที่ดินทั้งทรัพย์สิน ที่ได้มาจากการทำฟาร์มหมูกับการทำสวนปาล์มน้ำมัน
สุดท้ายนี้อยากให้พี่สุริยาฝากถึงน้องๆที่อยากจะเลี้ยงฟาร์มหมูให้ประสบความสำเร็จพี่มีคำแนะนำหรือวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ทำการเกษตรไม่ว่าพืชหรือสัตว์ต้องมีใจรักก่อนรักต่ออาชีพต้องมีความอดทนต้องมีความขยันตามคติพจน์ของเกษตรบอกไว้แล้วว่าเราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัดเราปฏิบัติเพื่อหวังการศึกษานี่ครับทุกคนที่จบเกษตรต้องรู้ตรงนี้มาคือเราทำการเกษตรหรือทำอาชีพอะไรก็ตามเราต้องคิดให้เป็น ทำให้เป็นและแก้ปัญหาให้เป็นนี่คือจุดเด่นสำคัญที่เราต้องใช้ในการทำอาชีพทุกอาชีพครับ
ที่สุราษฎร์ธานีมีหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือคุณจรัญรอดศรีนาค เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีด้วยท่านนี้มีความเชี่ยวชาญด้านการเกษตรเป็นการเฉพาะและวันนี้จะมาในฐานะกูรูเกษตรมาให้ข้อคิดความเห็นในการพัฒนาภาคเกษตรของสุราษฎร์ธานีพร้อมแล้วครับเชิญรับชมครับ
ความเชี่ยวชาญของ เกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดประมาณสามล้านเกือบเกือบสี่ล้านไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ปลูกยางพาราประมาณก็สองล้านกว่าไร่ ที่เหลือก็เป็นปาล์มน้ำมันประมาณสักล้านสามแสนไร่ และส่วนที่เหลือก็เป็นพวกไม้ผล ไม้ผลของเราที่เด่นๆก็มีทุเรียน มีเงาะ มีลองกอง จุดเด่นจริงๆผลผลิตที่มากจริงก็ คงจะเป็นยางพารานะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยพยายามที่จะ พัฒนาเรื่องปาล์มมากตอนนี้เรามีปาล์มของจังหวัดเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะมีคุณภาพด้วยเหตุผลหลายประการ อันที่หนึ่งเนี่ยจังหวัดเราค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของน้ำเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็มีศูนย์วิจัยปาล์มน้ำมันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่สำคัญยิ่งเนี่ย ทางจังหวัดเองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิชวุฒิจินโตก็พยายามที่จะเน้นเรื่องคุณภาพ ตอนนี้ปาล์มน้ำมันเราประกาศไปที่เปอร์เซ็นต์น้ำมัน ซี พี โอ ฮะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจังหวัดหลายจังหวัดยังยังทำไม่ถึงประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ของเราพยายามที่จะทำไปที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ ซี พี โอ ได้มากขึ้น และก็นั่นหมายถึงว่าผลตอบแทนที่จะกลับสู่เกษตรกรก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นสินค้าที่เราพยายามที่จะพัฒนาอีกตัวหนึ่งนะครับ อันที่สองเรื่องยางพารา ยางพาราเป็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นยางพาราที่มีคุณภาพดี เปอร์เซ็นต์ความยืดหยุ่นดีมากนะครับ มีซีเอ่อมีเปอร์เซ็นต์ยางแห้งสูง ดี อาร์ ซี นะสูงนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ปลูกเยอะ เป็นสินค้าตัวนำที่สำคัญ สินค้าที่น่าจะเป็นตัวนำในอนาคต ตอนนี้ต้องยอมรับว่าทุเรียนเนี่ยพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นจำนวนมากเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ลดพื้นที่ปลูกยางพาราแล้วมาปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนของเราค่อนข้างจะมีคุณภาพ เราไม่แพ้จังหวัดอื่น จะเป็นทางภาคตะวันออกหรือทางภาคใต้ด้วยกัน แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างจะเพิ่มมากขึ้น ทุเรียนของเราตอนนี้ก็ ทางจังหวัดก็มีชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับ ที่จะรวบรวมพันธุ์พื้นเมืองดีๆของจังหวัด ผมเชื่อว่า ถ้าได้ดูแลเรื่องคุณภาพให้ดี เช่นพี่น้องเกษตรกรไม่ตัดทุเรียนอ่อนอะไรประมาณนี้ จะทำให้ทุเรียนของเรามีอนาคตที่ดีนะครับ
นั่นคือสาระดีๆจากกูรูเกษตรที่สุราษฎร์ธานีพักพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ เค สาม ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
กระบวนการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีใช้วิทยาศาสตร์เป็นฐานสำคัญในการสร้างนวัตกรรมเขาเหล่านี้ในอนาคตจะเป็นนวัตกรช่วงร้อยแปดนวัตกรรมของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานีพร้อมนำเสนอท่านแล้วครับ
ตึกนี้นะคะเป็นเป็นตึกศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะของวิทยาลัยเราเนื่องจากว่าผู้อำนวยการเนี่ยท่านต้องการที่จะให้รวมการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการที่ห้องแลบอะค่ะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยมาอยู่ในจุดเดียวกันเหมือนห้องนี้ก็เป็นห้องเกี่ยวกับวิเคราะห์และควบคุมคุณภาพน้ำการตรวจโรคสัตว์น้ำเนื่องจากว่าวิทยาลัยเราเนี่ยมีสาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะเพราะนักเรียนทั้งระดับปวช ปวสเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องของคุณภาพน้ำในเรื่องของโรคสัตว์น้ำในเรื่องของแพลงก์ตอนเหล่านี้ค่ะที่จะนำไปใช้ในการ ประกอบอาชีพเพราะว่าการประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเรื่องคุณภาพน้ำสำคัญมากนะคะเรื่องโรคสัตว์น้ำก็สำคัญนะคะนักเรียนต้องรู้ นะคะต้องทำได้ในห้องนี้ในในการเรียนการสอนของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะคะของของเราเนี่ยนะคะในในรายวิชาวิเคราะห์คุณภาพน้ำเนี่ยเราก็จะสอนตามหลักสูตรนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคุณภาพน้ำที่เกี่ยวข้องกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะเช่นความโปร่งแสงอุณหภูมิความเค็มปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำ พี เอช ปริมาณแอมโมเนียและก็คุณภาพน้ำทางชีวภาพอะค่ะอย่างเช่นวันนี้ที่นักเรียนเรียนอยู่เนี่ยก็เป็นการตรวจวัดคุณภาพน้ำในส่วนของปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำหรือที่เรียกว่า dissolved oxygen โดยวิธีการไตเตรตและการไตเตรตคือการการนำตัวอย่างน้ำเนี่ยนะคะมาไตเตรตกับสารละลายที่เราทราบความเข้มข้นนะคะเพื่อจะดูว่าปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยค่ะปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำเนี่ยที่ตัวที่นักเรียนตรวจในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะถ้าหากว่าปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำเนี่ยปลาเขาก็จะแบบตายฉับพลันทันทีเลยนะคะซึ่งในในช่วงนี้ ในวิไลก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะอากาศมันร้อนมากก็บางบึงเนี่ยก็มีปลาตายอยู่ในส่วนของเกษตรกรเนี่ย ในการตรวจคุณภาพน้ำในส่วนของของปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำเนี่ยค่ะมันจะใช้ได้สองวิธีก็คือเป็น ดีโอมิเตอร์ก็ได้เป็นในห้องปฏิบัติการก็ได้นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากอย่างฟาร์มเลี้ยงเลี้ยงสัตว์น้ำโดยทั่วไปอะค่ะฟาร์มที่เขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเขาจะจ้างนักวิเคราะห์น้ำเอาไว้เลยค่ะใน ในการตรวจคุณภาพน้ำถ้าคุณภาพน้ำไม่เหมาะสมเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเช่นเอาค่า พี เอช นะคะค่า พี เอช ถ้าไม่เหมาะสมเช่นถ้าเราตรวจแล้วมันเป็นกรดนะคะเป็นกรด พี เอช สักหกหรือห้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็เติมปูนขาวนี่ถ้าอย่างนากุ้งเนี่ย พี เอช เขาจะค่อนข้างสูงเราก็ต้องไปดูว่าที่ พี เอช สูงเนี่ยเพราะว่าอะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วอย่างนากุ้งเนี่ย พี เอช เขาสูงอาจจะเป็นเพราะว่ามีแพลงก์ตอนพืชเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแพลงก์ตอนพืชเยอะมันทำมันจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในน้ำเยอะเกินไปจนทำให้ พี เอช เนี่ยมันขึ้นสูง นะคะเราก็ต้องไปควบคุมแพลงก์ตอนพืชควบคุมอาหารที่ที่ควบคุมอินทรีย์วัตถุที่จะลงไปในบ่อปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยค่ะที่ที่ประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเช้ามืดเขาจะต้องเดินตามบ่อแล้วเพื่อจะดูว่าออกซิเจนในน้ำเพียงพอสำหรับสัตว์น้ำเขาไหมถ้าออกซิเจนไม่พอเนี่ยปลามันจะลอยหัวกุ้งก็จะลอยหัวเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือถ้าเผื่อเกษตรกรที่เขามีกำลังนะคะมีกำลังผลิตมีนากุ้งอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจน ถ้าเผื่อฉับพลันจริงๆอย่างของเราเราวิไลเราอย่างเราไม่มีเครื่องตีน้ำเราก็ต้องใช้วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วถัดจากนั้นเราก็ต้องควบคุม นะคะว่า อัตราการให้อาหารจะต้องอาหารไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากการจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับน้ำในแผนกวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วเนี่ยนะคะในตึกนี้ก็ยังมีห้องแลบของแผนกวิชาสัตวศาสตร์นะคะมีห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะแล้วก็มีห้องแลบของ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ซึ่งใช้นักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์ทั่วไป
นั่นคือสาระดีๆจาก K-Farm ท่านสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ และที่สำคัญยังสามารถติดตามผ่านเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ตลอดเวลา K-Farm วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัดที่สนับสนุนรายการ ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
สาดเป็นสายไพรพริ้วทิวทุ่ง แดดชอรุ้งอารามตา รุ้งเลี่ยมลายพรางพรายนับพา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหม